ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Star Wars The Old Republic ครับ ในเนื้อเรื่องก่อนหน้านี้ เพื่อทำภารกิจขัดขวางไม่ให้ Empire เอาข้อมูลสุดยอดอาวุธของ Republic ไปใช้ เจสจึงได้รับยานเพื่อเดินทางไปทั่วทั้ง
I wish I shared your confidence.
จักรวาล
Maybe I should stay with Master Calix.
ถึงแม้จะขัดขวางดาร์ธแองเกลได้หลายครั้ง
You're needed elsewhere, Kira.
แต่เรื่องนี้คงไม่จบง่ายๆ
Consider impressing your new master with your final trial.
ถ้า ดาร์ธแองเกลยังไม่ถูกกำจัด ภารกิจต่อไปของเจสอยู่ที่ดาวอัลเดอรัน มาสเตอร์ออกัสที่มาปกป้องอาวุธที่นี่ก็ขาดการติดต่อไปเช่นกัน เพราะอัลเดอรันกำลังเกิดสงคราม แต่ละตระกูลใหญ่ต่อสู้กันเพื่อแย่งชิงดาว ซึ่งการต่อสู้นี้จะเป็นการตัดสินว่าสุดท้าย Empire หรือ Republic จะได้ดาว
I thought Alderaan was already a Republic world.
ดวงนี้ไป กองทัพ Republic เลยสร้างอาวุธที่ชื่อ Death Mark ขึ้นมา ความสามารถของมันคือการฆ่าเป้าหมายได้อย่างเจาะจงแม่นยำด้วยเลเซอร์ ข้อเสียเดียวของมันคืออุปกรณ์ชี้เป้าจะใช้ได้ในระยะ 20 เมตรเท่านั้น หลังจากล็อกเป้าแล้วไม่ว่าจะหนีไปส่วนไหนของดาว เดดมาร์กก็สามารถฆ่าเป้าหมายได้อย่างง่ายดาย
But the Killiks and Sith were separated at birth.
เจสเลยเดินทางไปบ้านออร์กา นาที่มาสเตอร์ออกัส ติดต่อมาครั้ง
Those things poured into the facility,
สุดท้าย และได้เจอกับเขา อัลเดย์ที่กำลังคุยกับเอเล
started tearing everyone apart.
นา
I ran.
หนึ่งในผู้พัฒนา
There was nothing you could have done.
เดดมาร์กที่รอดมาได้จากการ
Thank the stars you survived to tell us this news.
โจมตีของเอ็ม ไพร์ เธอเล่าว่าที่ ตัวเธอรอดมาได้เพราะมาสเตอร์ออกัสช่วยเอาไว้
The Sith now controls the Death Mark,
แต่เขาไม่สามารถเอาชนะซิดที่นำการโจมตีได้
telling who he's targeting.
เลยถูก lightsaber เสียบทะลุและตายไป
Pick up the Sith's trail at the research labs.
แล้ว หลัง จากชนะซิดก็เรียกพวกคีลิกที่เป็นสายพันธุ์หนึ่งของดาว
Blasted dangerous.
นี้เข้ามา
Killiks in such large numbers are virtually unstoppable.
ฆ่าทุกคนยกเว้นเธอที่หนีมาได้
Wynn Organa is organizing peace talks with the other houses.
ทำให้ตอน นี้เดดมาร์กอยู่ ในมือของฝั่งเอ็มไพร์ แต่ระหว่างที่คุยกันอยู่เขาอัลเดย์ก็
It's possible the Sith
ถูกเดดมาร์ก
We have to sort this out,
ยิงตายต่อหน้าต่อตา
but I promise you fair treatment.
ทำให้ทหารบุกเข้ามาจับเจสในฐานะผู้ต้องสงสัย
Lives are in danger.
แต่เธอก็ใช้พลัง สะกดจิต
I will do anything to help me save Alderaan.
และรอดมาได้ หลังจากนั้นเจสก็เดินทางไปที่ซากโรงงาน แล้วพบว่ามาสเตอร์ออกัสยังไม่ตายและช่วยดร.พาเว็กซ์ไว้ได้ หลังจากเจสเล่าเรื่องที่เขาอัลเดย์ถูกเดดมาร์กยิงตาย
Hey, what took you so long?
มาสเตอร์ออกัสก็บอกว่าเอเลนานั่นแหละที่เป็นสายของฝั่งเอ็มไพร์ และคอยชี้เป้าให้เดดมาร์
They said you were dead.
ก
Thank the Force you're...
มาสเตอร์ออกัสเลยส่งเจสไปทำลายแหล่งพลังงานเพื่อขวางเดดมาร์กเอาไว้ชั่วคราว ระหว่างนั้นลอร์ดเนฟาริสลูกศิษย์อีกคนหนึ่งของดาร์ธแองเกลก็ใช้เดดมาร์กไล่ยิงคนไปทั่ว คนของบ้านออร์กานาเล่าว่าหลังจากที่เขาอัลเดย์ตาย เอเลนาก็หายตัวไป แต่สายของเขาเจอผู้หญิงลักษณะตรงกันแถวบ้านทูที่สนับสนุนฝั่งเอ็มไพร์
Can we send a message to Duke Thul?
ซึ่งก็ แปลกเพราะถึงลอร์ดทูที่เป็นผู้นำจะเป็นฝ่ายเอ็มไพร์แต่เขากำลังเจรจาขอสงบศึกกับออร์กานาพอดี
Let him know of the danger?
มาสเตอร์ออกัสเลยคิดว่าเขาอาจจะเป็นเป้าหมายต่อไปของเอเลนาก็ได้ ถ้าลอร์ดทูถูกฆ่าด้วยอาวุธของริพับลิกแล้วก็สงครามต้องไม่จบง่ายๆแน่ เจสเลยบุกฝ่าทหารเข้าไปในบ้านทูและเจอเอเลนาอยู่ที่ นั่น แต่เธอบอกว่าเจสมาเพื่อฆ่าเขาทำให้การปกป้องลอร์ดทูยากขึ้นไปอีก
All I need to destroy is the Death Mark technology.
แต่เจสก็ช่วยชีวิตลอร์ดทูได้สำเร็จและฆ่าเอเลนาทิ้งอย่างเลือดเย็น
My only regret is you knocked her unconscious.
Quick and painless. Much better than she deserved.
And the Jedi Council worries about me going to the dark side. The Deathmark device is destroyed, but I scanned
ด้าน มาสเตอร์ออกัสก็หา ยานของลอร์ดแองเกลเจอ เขาเลยแอบตามไป
Angral's apprentice is targeting
ส่วนเจสก็อยู่ทำภารกิจต่อ แต่เธอกลับได้เห็นลอร์ดแองเกลฆ่ามาสเตอร์ออกัสตายผ่าน holo ส่วนเจสก็ต้องสู้กับเนฟาลิสซึ่งเธอก็ชนะและปิดการทำงานของเดดมาร์กได้สำเร็จ หลังจากนั้น
And I have news about Master Orgus.
เจสก็กลับขึ้นยานและรายงานสิ่งที่เกิดขึ้นให้นายพลฟัง แต่เขารู้อยู่แล้ว เพราะแองเกลถ่ายทอดสดตอนที่เขาฆ่ามาสเตอร์ออกัสไปทั่วจักรวาล แล้วทิ้งศพเอาไว้ในอวกาศให้รีพับลิกหาเจอ ถึงจะตายไปแล้วมาสเตอร์ออกัสก็ยังมีผลงาน ดาร์ธแองเกลยังไม่รู้ตัวว่ายานของเขามีเครื่องติดตามติดอยู่ เจสเลยเดินทางตามไปจนถึงดาวยูเฟ
With Master Korix.
ดิสแต่สิ่งที่เธอพบไม่ใช่ดาร์ธแองเกลแต่เป็นดาวทั้งดวงที่ถูกทำลายด้วยอาวุธเดโซ
It used to be green.
เลเตอร์
General, I've arrived at Euphrates.
แต่ก็มีการติดต่อขอ ความช่วยเหลือเข้ามา
There's no sign of Angral, but the planet.
จากยานลำหนึ่ง เจสได้ถูกส่งไปช่วย
See for yourself.
กัปตันดาว เล่าว่าดาวยูเฟดิสถูก
Commandos weren't taking prisoners.
สนามพลังขังเอา
I still can't believe what happened to Euphrates.
ไว้ทำให้ไม่มีใครสามารถหนีออกมา ได้
When we arrived, an Imperial ship was attacking the planet.
ทั้งดาวเหลือแค่ พวกเขาที่เป็นผู้รอดชีวิต แต่เอ็มไพร์ ก็ตามมาโจมตี
I've never seen anything like it.
เพื่อไม่ให้เหลือพยาน
Euphrates was trapped inside an energy field.
ส่วนยาน ของเอ็มไพร์ก็เข้าสู่ hyperspace ไปแล้ว
Some starships tried to flee, but their engines failed before they could leave the atmosphere.
ไม่รู้จะไปโผล่ ที่ไหนเหมือนกัน แต่ พวกเขาก็จับสัญญาณผู้รอดชีวิตได้จากบนดาว เจสเลยอนุญาตให้ดร.
Every ship that tried crashed back onto the surface.
เซเนซ่า นำยานลงไปช่วยได้ กัปตันดาวที่ไม่เห็น ด้วยหนีไปกับยานกู้ภัย
The enemy made sure there wouldn't be survivors.
ส่วนเจสก็กลับขึ้นยานของตัวเองเพื่อตามล่าดาร์ธแองเกลต่อ ที่ดาวไทฟอน แกรนด์มาสเตอร์ซาทีลก็ติดต่อขอความช่วยเหลือเพราะถูกดาร์ธแองเกลโจมตีเหมือนกัน ตอนนี้ทั้งดาวถูกกรอบพลังงานขังเอาไว้ ไม่สามารถเข้าออกได้เหมือนกับที่ยูเฟดิสโดนก่อน หน้านี้
Angral's going to incinerate.
เจสได้ถูกส่งไปบุกยานของดาร์ธแองเกลเพื่อปิดการทำงานของเดโซเลเตอร์ก่อนที่เจไดทั้งดาวจะถูกฆ่าตายกันหมดทำให้เจสต้องสู้กับดาร์ธแองเกลแต่ถึงจะเอาชนะมาได้คีล่าที่เป็น Emperor ชายกลับถูก Emperor ควบคุมและหันมาสู้กับเจสแทนแต่พลังใจของคีล่าก็มากพอให้เธอหลุดจากการควบคุมได้ทำให้ยานของแองเกลถูกทำลายดาวไทฟอนของเหล่าเจไดรอดจากการล้างบางวีรกรรมของคีล่าทำให้เธอเลื่อนขั้นจากพา
Angral's dead, and his battlecruiser's not far behind.
ดาวันขึ้นมาเป็นเจได
Master Orgus?
หลังจากนั้นทุกคนก็กลับขึ้นยานเพื่อรอภารกิจต่อไป แต่เจสกลับเห็นวิญญาณของมาสเตอร์ออกัสบอกว่ามียานลำหนึ่งตกอยู่ที่ดาวทาทูอินและอยากให้เธอ ไปที่นั่น
Stop who? What?
ทำให้เธอได้เจอกับเจไดชื่อจอมาซึ่งเขารู้จักชื่อเสียงของเจสและเรียกเธอว่าฮีโร่แห่งไท
The heroes of Tython.
ฟอน เขาเป็นลูกศิษย์ของ มาสเตอร์โทบรา
I fought Darth Angral too.
กาหนึ่งในสมาชิกสภาเจไดเขาทำภารกิจสำเร็จแต่ยานของเขากลับถูกซิธยิงจนตก ข้อมูลที่เขาได้มาคือระบบป้องกัน ของซิธ
Spirit of my dead master.
เจสเลยรับหน้าที่เอาข้อมูลนี้กลับไปส่งให้สภาเจไดที่ไทฟอนต่อ มาสเตอร์โทบรากาได้ยินมาว่าเจสเป็น เจไดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของยุคสมัย
Open war on Balmorra? When did this happen?
เขาเลยอยาก ขอให้เธอ
The invasion just began.
มาช่วยจับกุมซิธเอ็มเพอเรอร์เพราะเชื่อว่า
Balmorra belonged to the Republic before the Sith conquered it during the last war.
หากฆ่าเอ็มเพอเรอร์ ตาย ซิธจะ ยังไม่ถูกทำลายอย่างสมบูรณ์
Now the Republic wants it
ต้องดึงเอ็มเพอเรอร์เข้าสู่ด้านสว่างให้ได้ เท่านั้น
Placed great responsibility on you,
แต่ตอนนี้เอ็มเพอเรอร์หลบอยู่ในสถานีอวกาศที่มีระบบพรางตัว
but I know you work for us.
ไม่มีใครรู้ว่าเขาซ่อนตัวอยู่ที่ไหน แม้แต่ซิธด้วยกันก็ตาม ข้อมูลที่เจสเอามาส่งจะช่วยให้เธอสามารถขับยานผ่านแนวป้องกันของเอ็มไพร์ไปถึงดาวบาโมล่าที่กำลังเกิดสงครามได้ เจสได้ถูกส่งไปที่นั่นเพื่อพบกับวอลเลนสมาชิก Strike Team ที่มาหาทางทำลายระบบพรางตัวของเอ็มเพอเรอร์ วอร์เรนเล่าว่าบาโมล่าเป็นดาวที่มีการผลิตอาวุธมากที่สุดในจักรวาล อาวุธครึ่งหนึ่งในสงครามครั้งก่อนถูกสร้างบนดาวดวงนี้
Terrible power in the hands of the Sith.
ทีมของวอร์ เรนสืบพบ ว่ามีโรงงานหนึ่งของฝั่งเอ็มไพร์ที่มี
We can't let them keep it.
การผลิตอุปกรณ์พรางตัวแบบเดียวกันกับที่เอ็มเพอเรอร์ใช้ ถ้าพวกเขาชิงอุปกรณ์ชิ้นนั้นมาได้ และเข้าใจการทำงานของมัน ก็จะช่วยให้การหาที่ซ่อนของเอ็มเพอเรอร์ง่ายขึ้น แต่พวกเขาจำเป็นต้องให้คนท้องถิ่นเข้ามาช่วย เจสเลยลงไปคุยกับฝ่ายต่อต้านและช่วยพวกเขาจากการโจมตีไว้ได้ทำให้ได้เจอกับด็อก
Fine, but you're the doctor.
คุณหมอฝีมือดีที่คอยดูแลคนของเขา แต่คนของเขาบาดเจ็บหนักเกินกว่าจะเคลื่อนย้ายไปไหนได้ เจสเลยออกไปหาอุปกรณ์กลับมาให้ และได้เจอกับวอร์เรนตัวจริงที่มีบาดแผลเต็มไปหมดพอสู้กับซิดมามาก ด็อกบอกว่าสิ่งที่ เจสกำลังตามหา
Forgive my bluntness, but
จำเป็นต้องใช้ข้อมูลจากคอมพิวเตอร์ของฝั่งเอ็มไพร์เพื่อจำกัดวงให้แคบลง
you appear to be a Jedi who's seen many battles.
แต่ที่นั่นมีการคุ้มกันแน่นหนา แถมยังมีเกราะป้องกัน วอร์เรนเลยคิดแผนให้เจสใช้สัญญาณเตือนหลอกให้ฝั่งเอ็มไพร์คิดว่าพวกเขาโจมตีฐานอื่น แล้วค่อยให้ฝ่ายต่อต้านบุกเข้าไปในฐานที่เป็นเป้าหมายจริง หลังจากนั้นเจสก็ตามพวกเขาเข้าไปด้วย เพื่อให้มั่นใจว่าภารกิจจะสำเร็จ ซึ่งทุกอย่างก็เป็นไป ตามแผน
It's too late.
ด็อกโหลดข้อมูล
Get out of here. I'll be right behind you.
ทั้งหมดออกมาได้ แต่การต่อสู้ทำให้พวกแมลงโคลิคอยแตกรังและกำลังตรงมาหาพวกเขา ซึ่งทหารเอ็มไพร์ที่บาดเจ็บอยู่ไม่มีทางหนีรอดได้แน่ ถึงจะเป็นศัตรูแต่ความเป็นหมอก็ทำให้ด็อกไม่อยากปล่อยให้มีใครตาย เจสเลยบอกให้หมอรีบหนีไปก่อน แล้วเธอจะรีบตามไป พอไม่มีใครเห็น เจสก็ฆ่าทหารเอ็มไพร์ทั้งหมดทิ้ง แล้วฝ่าฝูงแมลงตามไป หลังจากกลับมาถึงฐาน ด็อกก็สงสัยว่าทำไมเจสถึงมาช้ากว่าเขามาก ซึ่งเธอ ก็โกหกไปว่าเธออยู่ช่วยทหารเอ็มไพร์จากพวกแมลง
To protect the soldiers from Colicoids.
ข้อมูลที่โหลดมาทำให้พวกเขาเจอว่าสายของฝ่ายต่อต้านที่ถูกส่งไปสืบเรื่องอุปกรณ์พรางตัวถูกจับไปที่ไหน ทุกคนเลยช่วยกันดึงความสนใจเพื่อให้เจสแอบเข้าไปปิดเกราะของฐาน ถึงจะทุลักทุเลหน่อยแต่ ภารกิจก็สำเร็จและช่วยเมเดลออกมา
The Empire offered me a deal.
ได้
Cooperate or die slowly.
เธอเล่าว่าพวกเอ็ม ไพร์เอาอุปกรณ์พรางตัวรุ่นต้นแบบออกไปจากดาวบาโมล่านานแล้วตั้งแต่ตอนที่รีพับลิกเริ่มโจมตี
I told them everything about the Resistance. Names, locations, plans.
แต่วอร์เรนรู้สึกได้ว่าเธอมีความ
The Empire has been slaughtering our people using your information.
ลับ เมเดลเลยยอมสารภาพ ว่า ระหว่างที่ถูกจับ เธอยอมบอกทุกอย่างกับพวกเอ็มไพร์เพื่อไม่ให้ถูกทรมาน ถึงแม้หลายคนจะพยายามปกป้องเธอ แ ต่เจสก็
Empire is studying it at the Balmorran Arms Factory.
ยังส่งเธอไปห้อง ขังอยู่ดี หลังจากนั้นเจสกับด็อกก็เดินทางไปโรงงานผลิตอาวุธที่เมเดลบอกว่าพวกเอ็มไพร์ใช้ผลิตอุปกรณ์พรางตัวกันต่อ ซึ่งเจสก็พูดหยอดใส่ด็อกตลอดทาง และเอาชนะซิดที่เฝ้าที่นั่นมาได้
Victory.
แต่นิโคลันหนึ่งใน ผู้นำฝ่ายต่อ
You had a shortcut into this place and you didn't tell us?
ต้านไม่ยอมให้ เจสได้อุปกรณ์พรางตัว ไป
I stole this Imperial
เพราะในเมื่อมันถูกสร้างบน ดาวบาโมล่า มันก็ควรจะเป็นของชาวบาโมล่า แต่เจสก็ใช้พลังสะกดจิตและเอามาได้อยู่ดี หลังจากนั้นด็อกก็ขอเดินทางมากับทีมของเจสด้วย เพราะเขาไม่อยากทำงานกับฝ่ายต่อต้านอีกแล้ว
This prototype may be the most valuable technology on Balmorra. You're not taking it.
Aren't the Jedi all about justice? If that's true, let us leave with what's rightfully ours.
The Jedi will return this technology once we're done with it. Please hand it over.
The Jedi will return this once they're done with it. Hand it over, Avers. I'd offer you transportation, but I'm afraid the shuttle only seats two. Good luck.
Now that's smooth talking. One thing's for sure, I'm not working for the Resistance anymore. Got a spare bunk on your ship for a superb combat medic?
I thought you'd never ask, Doc.
A gentleman waits for just the right moment.
Warren, I have the cloaking device prototype.
After the blood that's been spilled today, that's a ray of hope. I'm returning to the Republic base where you first landed. Meet me there.
สุดท้ายก็ขอฝากด้วยกับสปอนเซอร์ ggkeystore.com ผู้ให้บริการทั้งเกมและ Wallet มากมาย อย่าลืมแวะไปหนุนกันครับ ลิงก์อยู่ใน description ใต้คลิป แล้วไว้เรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ